ทุกอย่างทั่วเขตเขาบูโดนี่ อยู่ในความดูแลของข้า แต่เอาเถอะ ข้าอนุญาตให้หาปลาที่นี่ได้
รับเจ้านาย
คนจะไม่ต้องเป็นหนี้และแกก็ไม่ต้องเป็นโจทย์
ดูแลทุกคนให้ดีๆด้วยแล้วกันนะ
ท่านขุนจะเป็นสารวัตรของที่นี่โดยไม่มีลูกน้องได้ยังไง
เองกำลังทำอะไรอยู่เหรอ รักษาความยุติธรรมนั่นเหรอ เจ้านาย พอศพไอ้คู่นี้แขวนประจานไว้กลางเมือง ข้าจะทารกกลับมา
ถ้าเองสัญญาว่าจะเลิกเป็นโจรข้าจะจับเป็นเอง